เพราะฉะนั้นเวลาฝึกกรรมฐานเวลาฝึกปฏิบัติธรรมเนี่ยคะเวลาฝึกอะมันยิ่งฝึกต้องยิ่งทำไมคะ ต้องยิ่งทำไมคะเร็วเพราะทำไมจิตที่มันถูกปลุกเนี่ยมันทำไมขึ้นคะ มันตื่นแล้วมันทำไมขึ้น มันน้อยแล้วมันเยอะขึ้น มันเยอะมันเยอะจุดจิตมันก็วิ่งออกมาทำงานกันใหญ่เลยอ่ะ มีที่มันเป็นมันคือการปฏิบัติธรรมที่แท้จริงอ่ะมันจะต้องเยอะแล้วมันจะต้องเข้าอยู่ในชีวิตแล้วมันจะต้องเร็วเราจะเคลื่อนเราจะนอนจะรูปมันจะเคลื่อนไหวเนี่ยเร็วแค่ไหนจิตก็จะทำไมคะ ตามได้ทำไมคะ เร็วเท่านั้น เสียงที่ฉันพูดน่ะมันยังหยาบกว่ารูปที่เกิดเลยเห็นไหมคะดิฉัน100แต่จริงๆรูปจริงๆมันเกิดมันไม่รู้กี่ล้านรูปก็ไม่รู้ ใช่ไหมคะแต่ว่าความที่เสียงเนี่ยภาษาเนี่ยมันหยาบกว่า แต่จริงๆจิตคุณนับมากกว่า100ไหมคะ เดี๋ยวคราวต่อไปนะคะพอคุณไล่ปุ๊บปุ๊บคุณไม่ต้องนับเลยคุณดูรูปมันจะผลัดรูปมันเหมือนกระดาษอะคุณเหมือนกระดาษขอโทษ หรือหยิบสมุดให้เล่มนึงแล้วลูก รูปมันเหมือนกระดาษนะคุณมันอย่างนี้มันอย่างนี้ อย่างนี้มันจะ อย่างเงี้ย มันจะผ่านไปปุ๊บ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  และการที่ฉันสอนให้คุณเนี่ยดูรูปนะแรกๆก็ช้าก่อนก็ศีรษะคอไหล่เอวก่อนเพื่อให้จิตเนี่ยมันค่อยๆปลุกสตินะตั้งแต่ศีรษะทุกๆอนูของร่างกาย จิตอยู่ไหน อ๋อจิตอยู่ไหนกายรูปเนี่ยรู้แล้วอยู่ไหนจิตอยู่ไหนคะ จิตอยู่ไหนรู้ไหมคะ รู้ไหม จิตอยู่ไหนอ่ะขึ้นมาขึ้นมานี้มาคนหนึ่งมาคนหนึ่งจิตอยู่ไหน จิตอยู่ไหนนะคะ จิตอยู่ไหนอ่ะอย่างนี้คะ ยืนค่ะยืนตัวตรงๆจิตอยู่ไหนนี่คือร่างกายอยู่ตรงนี้สมมติว่าอยู่ตรงนี้ปุ๊บ นี่มือดิฉันพอจับปุ๊บ อะไรเกิดทันที สัมผัสเกิดอะไรเกิดเห็นอะไร เห็นอะไรเกิด อะไรเกิดเนี่ย ไม่ใช่อะไรไอ้เนี่ยไอ้ตรงนี้เขาเรียกอะไรไม่ใช่ไอ้รู้แล้วเนื้ออะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรแขนเกิด นะแขนเกิดทันที อะไรเกิด
บ่า
บ่าเกิดใช่ไหมไหล่เกิด เมื่อกี้แขนขวานี่อะไรเกิด
ซ้าย
สะโพก ขา จิตอยู่ไหนจิตอยู่ไหน จิตอยู่ไหนอยู่ทั้งอะไร อยู่ทั้งตัวแต่จิตมันทำไมคะมันไม่ปรากฏเมื่อเราไม่ใช้มัน แต่เมื่อเราใช้มันปุ๊บจิตมันก็ทำไม มันก็เกิดเลยแต่ถ้าจิตตรงนั้นถ้าเนื้อตรงวัตถุตรงนั้นมันตายเช่นแขนด้วนไปตรงนั้นเป็นอะไรขึ้นมาไปจับตรงนั้นมันไม่มีวัตถุไง มันก็ไม่ทำไมคะไม่มีที่อยู่ของจิตมันก็ไม่ ตรงนั้นก็ไม่มีก็ไม่เกิดแล้วจิตอยู่ไหนคะ จิตอยู่ทั้งตัวและการที่ดิฉันให้คุณสำรวจตั้งแต่ศีรษะคอไหล่เอวขานิ้วโป้งดิฉันไม่ได้ให้คุณเอามือไปลูบแต่ดิฉันให้คุณเอาจิตคุณใช้จิตของคุณเอาจิตของคุณลูบอะไรคะ ลูบร่างกายของคุณซึ่งพอลูบปุ๊บอะไรเกิด อะไรเกิดคะจิตที่อยู่ที่ไหนเกิด จิตที่อยู่ตามตัวเกิดนี่คือการปลุกสติปลุกทีทั้งอะไรคะ ทั้งตัวแล้วเมื่อปลุกครบรอบ circle นี่ครบรอบทั้งตัวปุ๊บสิ่งนั้นเรียกว่าสัมปชัญญะ ค่ะ รู้จักสัมปชัญญะกันยัง เราพูดแต่ว่าสติสติ แล้วเราบอกสติสัมปชัญญะทีนี้รู้จักสัมปชัญญะหรือยังคะรู้จักหรือยังคะ คือสัมปชัญญะคือสติที่เกิดทีเดียวพร้อมกันพรวดเดียวทั้งอะไรนะคะ ทั้งตัว และเกตน์นิภาเทคนิคคือดิฉันอะตอนที่ดิฉันฝึกดิฉันค้นหา ดิฉันฝึกแล้วไม่ประสบความสำเร็จเลยคุณ20-30 ปี20 ปีนะ ครูบาอาจารย์ก็อธิบายแล้วมันทำยังไงอะมันทำยังไงอะพอตอนที่ดิฉันค้นพบเนี่ยนะคะเมื่อสัก10 ปีก่อนเมื่อปี41 42อะ พอรู้จักเกตน์นิภาเทคนิคพอรู้จักเทคนิคนี้ปุ๊บต้องฝึกก่อนนะคือรู้ว่าอ๋อมันมีวิธีนี้ก็ฝึกเลยพอฝึกต้องใช้เวลา1 ปีฝึกแล้วถึงเข้าใจแล้วก็แล้วชีวิตก็เปลี่ยนแล้วก็ใช้เนี่ย มันเกิดโยนิโสมนสิการก็เอาโยนิโสมนสิการเนี่ยมากำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง พอกำหนดชะตาชีวิตตัวเองเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงที่ว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้เองเราก็มองย้อนไปว่าอ้าวแล้วที่ผ่านมาเราไปทำอะไรอยู่นะตั้ง20 กว่าปีอะฝึกมาตั้ง20 กว่าปีนะ ก็คือมันไม่มีครูบอกเคล็ดลับไง แล้วก็เลยโอ้โหจริงๆอะมันง่ายเหมือน ดีดนิ้วแต่ไอ้ดีดนิ้วมันก็ต้องมีอะไรเหมือนกัน มีเทคนิคไงเราว่าโอ้ยอย่างนี้เราต้องออกมาบอกเทคนิคคนอะไม่งั้นชาวพุทธเบื่อตายเลย ฝึกแล้วฝึกแล้วฝึกอีกไม่ใช่ไม่มีความเพียรนะคนไทยเนี่ยชาวพุทธมีความเพียรสูงมากเลยแต่เหมือนคุณอยากได้น้ำมันงาแล้วคุณเอาทรายไปคั่วน่ะ เสียเหงื่อเสียเวลาเสียไฟเสียกำลัง แล้วคุณก็ไม่ได้อะไรเลยนอกจากทรายไม่ไหม้สักอันนึงอ่ะ แล้วคุณก็ไม่ได้น้ำมันงา แต่ถ้าคุณได้วิธีคุณหยิบถูกต้องอะไรถูกต้องแล้วคุณจะได้ประโยชน์เป็นที่พึ่งที่ระลึกจริงๆและที่พึ่งที่ระลึกที่เกิดขึ้นแบบแรกคืออัตตาหิอัตโนคือมันจะเกิดขึ้นในใจของเราเพราะพุทธองค์ท่านไม่ได้สอนให้ไปบูชาท่านอย่างเดียวท่านสอนให้สร้างปัญญาและเดินตามรอยปัญญาของท่านเพราะฉะนั้นเธอต้องสร้างปัญญาของเธอที่ชื่อว่า โยนิโสมนสิการแล้วถามว่าปัญญาอันนั้นมันจะช่วยอะไรเธอบ้างไม่รู้ต่างคนต่างมีชีวิตของตัวเองโยนิโสมนสิการนี้เขาจะเข้าไปทำงานจะไปสอนคุณให้เหมาะสมกับชะตาชีวิตของคุณว่าคุณก็ทำแบบนี้นะคุณก็ทำแบบนี้คุณก็ทำแบบนี้คุณก็ทำแบบนี้ มันเป็นปัญญาน่ะเข้าใจไหมคะ เหมือนกับคุณมีเมียหนึ่งคนอีกคนก็มีเมียสองคนอ่ะสมมุตินะไอ้คนเมียหนึ่งคนจะไปแก้ปัญหาเหมือนไอ้คนที่มีเมียสองคนได้ไหม ไม่ได้ นะไอ้คนนั้นมันไม่มีโยนิโสมนสิการมันเลยมีเมียสองคน <laughs> ถ้ามันมีมันก็อ่ะฉันเลือกคนอื่นแล้วกัน <laughs> ในที่สุด <laughs> นะคะอ่ะทีนี้เพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้เองดิฉันก็เลยพอเราฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยจิตที่ตื่นตัวมันจะเร็วมากที่ดิฉันบอกนะคะวิธีเกตนิภาเทคนิคเร็วไหมคะ เร็วเพราะอันดับแรกคือปลุกสติที่ไม่ใช่นิดๆหน่อยๆปลุกที่ปลุกทั้งตัว พอปลุกเสร็จปุ๊บเนี่ย เราใช้เขาแบบว่าเหมือนคนเยอะคนเยอะเหมือนกับคนเหมือนกับไอ้กระมังชามเนี่ยมันมีช้อนเนี่ยคุณใส่ได้ยังไงก็ไม่เกิน10 คันคนเป็นร้อยคุณจะแบบฉันตักคนละช้อนแล้วมัน อะไรนะตักกินอะใช่ไหมงานมันน้อยของกินมันน้อยมันแบ่งกันไม่พอแล้วคุณก็ให้เขาทำงานเยอะๆก็เร็วขึ้นเร็วขึ้นเพราะนั้นการทำงานจะเร็วขึ้นแต่เร็วขึ้นอย่างมีสติสัมปชัญญะทำไมคะ กำกับอยู่ไงเมื่อมีสติสัมปชัญญะกำกับอยู่คุณทำงานเร็วขึ้นประสิทธิภาพมากขึ้น ความผิดพลาด ก็ทำไมคะ ลดลงเพราะนั้นด้วยเหตุนี้เองจึงเป็นเหตุนี้เองการฝึกเกตนิภาเทคนิคจึงทำให้เกิดการพัฒนาศักยภาพในการทำงานคุณก็จะวันหนึ่งคุณก็จะเป็นเหมือนดิฉัน ทำงานไม่รู้ตื่นไม่รู้หลับไม่รู้ กี่โมงกี่ยามบางทีสงสารคนอื่นเหมือนกัน <laughs> คือเพราะอะไรเพราะว่าสติเราตื่นเนี่ย บางทีฉันก็ต้องไปทำอะไรหาอะไรไปทำเองคนเดียวเพราะว่ามันเยอะอ่ะเพราะอะไรภาษาไทยก็เรียกอีเลิศอีเลิศ เขาเรียกอีเลิศเนี่ยนะ มันตื่นตัวแต่มันก็เหมาะกับยุคสมัยปัจจุบันนี้แต่นั่นเป็นเพราะว่าดิฉันก็ยังไม่ได้ฝึกแบบนักบวชวันหนึ่งถ้าวันหนึ่งดิฉันเนี่ย ทำงานทางโลกหมดภาระแล้ว ไอ้ตัวตื่นตัวเนี่ยฉันก็เอาเข้าไปใช้ในทางธรรมของดิฉันเพราะในทางธรรมสติสัมปชัญญะไม่มีเหลือ เท่าไหร่ก็ไม่พอแต่ทางโลกเนี่ยวันหนึ่งอ่ะมันพอมันเกิน วันหนึ่งเราก็ไม่ได้ต้องการอะไรคือโลกก็มีแค่นั้นนะคุณมันจะอะไรนักหนา ใช่ไหมคะ นะเพราะฉะนั้นเวลาฝึกเนี่ยดิฉันจะให้คุณเห็นรูปของคุณที่มันพลิกไปเรื่อยๆมันเหมือนคุณถ่ายภาพตัวคุณแชะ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 มันก็พลิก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  คุณเห็นรูปคุณที่มันเปลี่ยนไปเร็วไหมรูปที่เกิดขึ้นอ่ะพลิกพลิกพลิกมันเหมือนเปลี่ยนใบอ่ะเหมือนคุณเอารูปมากดปั๊บกดชัตเตอร์ตัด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 คุณเกิดเป็นร้อยครั้งก็ออกมาร้อยรูปอ่ะถึงแม้มันจะดูเหมือนกันแต่มันก็ไม่ใช่รูปเดียวกัน จริงไหมคะคุณกดชัตเตอร์ ใช่ไหมคะถึงจะเป็นรูปท่าเดียวกันแต่มันก็ไม่ใช่รูปเดียวกันคุณพิสูจน์ได้ก็ไอ้ใบที่มันออกมามันร้อยใบมันคนละใบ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 ใช่ไหมคะ รูปเราก็เป็นอย่างนั้นมันแปรเปลี่ยนตามกาลเวลาเร็วมาก เราเอารูปเราที่เปลี่ยนไปด้วยอำนาจของไตรลักษณ์มาเป็นตัวฝึกสติของเราให้ว่องไวและมีปัญญาตามพระพุทธเจ้าและที่เหลือเขาก็จะเอาที่เหลือพอสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันก็จะเป็นโยนิโสมนสิการที่จะให้คุณเอาไปใช้ในชีวิตของคุณ คุณจะไปแก้ปัญหาอะไรคุณจะทุกข์ร้อนอะไรเขาจะไปช่วยคุณคิดคุณจะมีเลขาส่วนตัวที่ติดตามตัวคุณไปคุณไม่ต้องไปถามใครไม่ต้องไปขอความเห็นใคร เมื่อวันหนึ่งที่คุณมีปัญญาคุณเอง ปัญหาบางเรื่องในชีวิตของเราก็เล่าให้ใครฟังไม่ได้นะ มันก็ต้องเป็นความลับตายไปกับเราเพราะโลกนี้เนี่ย มันไว้ใจใครไม่ได้ เราไว้ใจได้อย่างเดียวก็คือ ปัญญาและ บุญกุศลของใครคะ ของเราเองนะคะอ่ะค่ะเริ่มต้นฝึกใหม่นะคะแล้วเดี๋ยวฉันจะให้จับที่รูปที่หนึ่งนะคุณจับรูปที่หนึ่งให้ได้นะที่ฉันบอกการเทคนิคอันแรกนะคะที่สูดลมหายใจเข้านะคะแล้วเอนตัวลงแล้วถอนลมหายใจออกอันตรงนั้นสำคัญนะคะฝึกนะคะเพราะเดี๋ยวฉันจะชี้ดูว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นยังไงอ่ะฝึกเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะพร้อมกันนะคะ รอเพื่อนนะคะ เอานะคะเตรียมพร้อมสูดลมหายใจเข้า ถอนลมหายใจออกและคลายตัวลงนะคะ แล้วจับดูรูปนะคะดูรูปปุ๊บตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้าปุ๊บรูปที่หนึ่งนะคะ มีความรู้สึกนะคะ มันจะมีความรู้สึกรูปที่หนึ่งนะคะเมื่อมันวิ่งไปถึงตรงปลายเท้าปุ๊บมันจะมีความสุขอยู่ตรงนั้นรูปที่หนึ่งนี่นะคะเป็นรูปที่มีความสุขอยู่ตรงนั้นมันเป็นทิพยสุขนะคะเอาทุกคนลุกขึ้นนั่งใหม่ค่ะทำใหม่ทำใหม่จับทิพยสุขของตัวเองให้ได้ทำใหม่ทำใหม่นะคะ ทำใหม่ทำใหม่นะคะมันเป็นสิทธิ์ของเรานะคะมันเป็นสิทธิ์ของเรานะคะ เอานะคะเตรียมพร้อมนะคะสูดลมหายใจเข้า ถอนหายใจออกและเอนตัวลง พอลมหายใจรีดลมออกปุ๊บพอมันไปสุดปลายเท้าปุ๊บคุณแสบความสุขตรงนั้นเลยนะคะมันจะสบายเบาเลย ใครได้มั้งคะยกมือขึ้นหน่อยค่ะหลับตานอนก็ยกมือได้ใครจับอารมณ์ตรงนั้นได้มั้งคะยกเลยค่ะ ใครจับความสุขตรงนั้นได้คะ นะคะใครยังไม่ได้กลับไปฝึกนะคะ ใครไม่ได้กลับไปฝึกนะคะ เอาอีกทีไหมเอาอีกทีไหมเอาอีกทีอ่ะค่ะลุกขึ้นค่ะมีคนพยักหน้านะคะไม่ใช่ดิฉันบอกนะคะมีเพื่อนพยักหน้า อีกทีอ่ะนะคะใครไม่อยากลุกก็ไม่เป็นไรนะคะอ่ะนะคะสูดลมหายใจเข้า ถอนหายใจออกนะคะ แล้วดูรูปนะคะเวลามันคลายตัวลงกล้ามเนื้อคลายตัวลงถึงปลายเท้าปุ๊บโอ้โหสบายมากเลยสวยสบายเลยอย่างนี้สุขจังเลย แล้วก็ทิ้งมันไปนะคะแล้วก็นับรูปต่อ นะคะนับไปนะคะ ใครที่จิตว่องไวแล้วก็ไม่ต้องศีรษะคอไหล่เอวขาหรือไม่ต้องศีรษะเอวขาหรือไม่ต้องศีรษะ นิ้วโป้งนะคะก็นับไปเลย1 2 3 4แต่ต้องทำความเข้าใจด้วยว่ารูปแต่ละรูปที่เกิดภายหลังแก่กว่ารูปที่เกิดก่อนเสมอเพราะร่างกายของเรานั้นตกอยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์ข้อที่1นะคะ ไม่เที่ยงนะคะ แปรเปลี่ยนไปเสมอนะคะ เชิญเลยนะคะ